ไผ่รวกหวานภูกระดึงครับปลูกในช่วง วันที่9 เมษายนที่ผ่านมา ครับมื้อนี้กับวันที่7ธันวาคมพ.ศ. 2564นำเอาว่าต้นพันธุ์เหง้าพันธุ์คุณภาพที่เฮาได้จำหน่ายให้สมาชิกไปเป็นจังได ครับเกิดดีบ่พุ่นนะครับออกกอละ 3-4 ต้น 3-4 อันนอ ดกดีพอสมควรเนาะครับ มึงดูครับอัตราการรอดตายสูงครับรอดมาทุกต้นเลย ครับ ระยะห่างก็คือ อัน2 เมตร53 เมตรเนาะครับ อันนี้ลักษณะน้องเขา ออกสีชมพูอองต้องสินะครับเห็นว่า แถบของเขานะครับ สังเกตง่ายๆออกอมชมพูเลยนะครับกาบเขากาบใบ ครับเดี๋ยวปีหน้าผู้ใดสนใจพันธุ์เนาะครับเขาก็อาจจะมีจำหน่ายกันในช่วงเดือนมีนาคม ที่จะถึง นี่เนาะครับในช่วงนี้หนาวก็คือให้ต้นเขาพักฟื้นสักก่อน เดี๋ยวมีพันธุ์ก็สินำมา ลง เสนอให้สมาชิกต้นพันธุ์บ่แพงครับปีนี้ราคาถูก งามอีหลีงามอีหลีสวนนี่เนาะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็คุ้มพึบแล้วหญ้าก็จะหายไปเบิด เอาสวัสดีครับผม